ข้าวจริงๆประเทศไทยเรามีข้าวหลากหลายสายพันธุ์นะ
อืม ใช่คือเรียกว่าแบบเป็นประเทศแห่งการปลูกข้าวเป็นเมืองเกษตรกรรมนะแล้วก็แบบข้าวของเราเนี่ยคือมีคุณภาพส่งออกด้วยแถมประกวดก็ได้รางวัลมามากมายด้วยนะคะ
ครับ ครับซึ่งล่าสุดคุณผู้ชมครับทางด้านของมหาวิทยาลัยแม่โจ้นะครับจับมือกับภาคเอกชนร่วมวิจัยปรับปรุงพันธุ์ข้าวการใช้ปุ๋ยการจัดการดินแปลงนาสาธิตพันธุ์ข้าวใหม่พันธุ์ข้าวนี้ชื่อว่าหอมแม่โจ้ เก้าสิบ ปีพื้นที่ภาคเหนือตอนบนครับ
ปุ๋ยของบริษัทไฮโดรไทยจำกัดนะคะ ระหว่างมหาวิทยาลัยแม่โจ้ลงนามความร่วมมือเรียบร้อยแล้วนะคะ
ติโลกวิชัยประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายการตลาดบริษัทไฮไดรไฮโดรไทยจำกัดผู้ผลิตปุ๋ยร่วมลงนามความร่วมมือทางวิชาการโครงการแปลงสาธิตพันธุ์ข้าวการวิจัยปรับปรุงพันธุ์ข้าวการใช้ปุ๋ยการจัดการดินในแปลงสาธิตข้าวพันธุ์ใหม่หอมแม่โจ้ เก้าสิบ ปีซึ่งหน่วยความเป็นเลิศด้านการปรับปรุงพันธุ์ข้าวมหาวิทยาลัยแม่โจ้ได้วิจัยและปรับปรุงพันธุ์ข้าวระดับโมเลกุลต่อเนื่องมากว่า ยี่สิบ ปีจนได้พันธุ์ข้าวคุณภาพหลายพันธุ์โดยเฉพาะข้าวพันธุ์ใหม่หอมแม่โจ้ เก้าสิบ ปีที่จะนำไปทดสอบในแปลงนาสาธิตของเกษตรกรทั้งนาปรังและนาปีในพื้นที่ ห้า จังหวัดภาคเหนือตอนบนเพื่อร่วมสร้างองค์ความรู้และสร้างขีดความสามารถการบูรณาการด้านวิจัยพัฒนาและแก้ไขปัญหาด้านการผลิตข้าวให้มีประสิทธิภาพส่งผลให้มีศักยภาพการผลิตสูงขึ้น
ซึ่งรองศาสตราจารย์ดรวีรพลนะคะก็กล่าวว่าความร่วมมือกับบริษัทเอกชนในครั้งนี้ก็จะนำไปสู่การขยายพื้นที่เพาะปลูกที่ไม่จำกัดอยู่เฉพาะในพื้นที่ภาคเหนือเท่านั้นแต่จะขยายไปทั่วประเทศเลยนะคะในอนาคตค่ะเราไปฟังเสียงของรองศาสตราจารย์ดรวีรพลทองมากันค่ะ
พี่น้องเกษตรกรนะครับโดยไปขยายให้พี่น้องเกษตรกรรับเอาเมล็ดพันธุ์เราไปเป็นลูกไร่แล้วงบประมาณที่จะใช้เนี่ยทุกวันนี้ก็นิดน้อยนะประมาณสักหกล้านมาต่อปีอะไรพวกนี้ครับคือมันก็ไม่ได้ขยายเท่าไหร่แต่ว่าออเดอร์ที่เราผลิตออกไปเนี่ยมัน มันตามกับงบประมาณที่เรามีอยู่คือใช้เงินงบประมาณของของมหาลัยแต่ถ้าเราร่วมทางเอกชนในอนาคตข้างหน้าเราสามารถขยายจำนวนอะไรต่างๆออกไปได้นะครับเพราะว่าตอนนี้มันอยู่ในวงแคบวงจำกัดอยู่เฉพาะในภาคภาคเหนือนะครับโดยเฉพาะเชียงใหม่ลำพูนเชียงรายลำปางอะไรพวกนี้นะครับอันนั้นเราต้องการจะขยายเมล็ดพันธุ์ของเราเนี่ยให้ทั่วประเทศไทยหรือไปต่างประเทศครับในอนาคตข้างหน้าครับ
คุณผู้ชมครับข้าวหอมแม่โจ้ เก้าสิบ ปีนะครับเป็นข้าวเหนียวหอมต้นเตี้ยมีความสูงประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เซนติเมตรลำต้นแข็งทนทานต่อการหักล้มไม่ไวต่อช่วงแสงจึงทำให้ปลูกได้ทั้งนาปีและนาปรังรวงต่อกอ สิบห้า รวงซึ่งผลการทดสอบพบว่าทุกต้นให้รวงดีข้าวเมล็ดใหญ่น้ำหนักดีอายุการเก็บเกี่ยวนาปี หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า วันหากเป็นนาปรัง หนึ่งร้อยสามสิบห้า วันให้ผลผลิตต่อไร่สูงถึง แปดร้อยถึง หนึ่งพันสองร้อย กิโลกรัมต่อไร่ซึ่งจะส่งผลให้แก้ไขปัญหาด้านการผลิตข้าวให้มีประสิทธิภาพเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของข้าวไทยในการส่งออกสามารถแข่งขันกับนานาประเทศที่เป็นคู่แข่งในตลาดโลกได้